สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ วันนี้เราก็มาเรียนวิชาประวัติศาสตร์กับครูก้อยอีกเช่นเคย ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก้อยก็จะขอทบทวนนะคะ การนับวันเดือนปีตามระบบสุริยคติและจันทรคติ ซึ่งที่ผ่านมานะคะ คุณครูก็ได้สอนไปแล้ว แต่วันนี้นะคะ คุณครูก็จะขอทบทวนให้นักเรียนอีก เพื่อให้นักเรียนนะคะได้รับความเข้าใจมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะ
การนับวันเดือนปีตามระบบสุริยคติและจันทรคติ การนับวันเดือนปีตามระบบสุริยคติ เป็นการนับวันเดือนปีโดยถือเอาตำแหน่งของดวงอาทิตย์เป็นหลัก การนับวันตามระบบสุริยคติ ก็จะมีจำนวนวันทั้งหมด 7 วัน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า 1 สัปดาห์ การนับเดือนตามระบบสุริยคติ เดือนก็จะมีทั้งหมด 12 เดือนนะคะ 1 เดือนมกราคม 2 เดือนกุมภาพันธ์ 3 เดือนมีนาคม 4 เดือนเมษายน 5 เดือนพฤษภาคม 6 เดือนมิถุนายน 7 เดือนกรกฎาคม 8 เดือนสิงหาคม 9 เดือนกันยายน 10 เดือนตุลาคม 11 เดือนพฤศจิกายน 12 เดือนธันวาคม ข้อสังเกตนะคะ เดือนที่ลงท้ายด้วยคมจะมี 31 วัน ส่วนเดือนที่ลงท้ายด้วยยนจะมี 30 วัน และมีอีกหนึ่งเดือนที่จะไม่เหมือนเพื่อน คือเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งจะมีเพียง 28 วัน แต่ทุกๆ 4 ปีจะมี 29 วัน การนับปีตามระบบสุริยคติ ปีจะประกอบด้วยเดือนต่างๆ 12 เดือน ดังนั้นถ้านับวันในแต่ละเดือนรวมกันปีก็จะมีทั้งหมด 365 วัน หรือ 366 วัน การเรียนรู้เรื่องวันเดือนปี จะทำให้เราทราบว่าเวลาจะหมุนเวียนต่อๆไปเรื่อยๆ ตัวอย่างการอ่านวันเดือนปีตามระบบสุริยคตินะคะ ตัวอย่างที่คุณครูนำมานะคะ วันที่เดือนพศ ก็จะอ่านว่า วันจันทร์ที่ 10 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2564 ดูตัวอย่างที่ 2 นะคะ วันพฤหัสบดีที่ 20 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2564 ตัวอย่างต่อมา วันศุกร์ที่ 28 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2564 ข้อที่เราจะเรียนต่อมาก็คือ วันเดือนปีตามระบบจันทรคติ จะเป็นการนับตามการโคจรของดวงจันทร์รอบโลกเป็นหลักนะคะ ตัวอย่างลักษณะของดวงจันทร์ที่เรามองเห็นในหนึ่งเดือน คืนข้างขึ้นดวงจันทร์ค่อยๆโตขึ้นจนสว่างเต็มดวง เราเรียกว่าคืนเดือนเพ็ญ ส่วนคืนข้างแรม ดวงจันทร์จะค่อยๆแหว่งเป็นรูปเสี้ยวเล็กลงเล็กลง จนมืดไปทั้งดวง เราเรียกว่าคืนเดือนมืด การนับเดือนตามระบบจันทรคติ การนับเดือนตามระบบจันทรคตินะคะ เดือนอ้าย แปลว่าเดือนแรกหรือเดือนที่หนึ่ง เดือนยี่ แปลว่าเดือนที่สอง ตัวอย่างการนับเดือนทางจันทรคตินะคะ ตัวอย่างที่ครูนำมาแสดงให้ดูนะคะ ก็จะอ่านว่า แรม 4 ค่ำเดือน 2 การนับปีตามระบบจันทรคติก็จะมีทั้งหมดนะคะ 12 ปีนักษัตรที่ใช้ในประเทศไทยนะคะ เพราะว่าได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมจากจีน มาดูตัวอย่างการอ่านวันเดือนปีตามจันทรคติต่อนะคะ อย่างตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้ดูนะคะ ก็จะอ่านว่า วันขึ้น 11 ค่ำเดือน 12 ความเหมือนและความแตกต่างของปฏิทินตามระบบสุริยคติและจันทรคติ ปฏิทินระบบสุริยคตินะคะ จะเป็นการนับโดยถือเอาดวงอาทิตย์เป็นหลัก ก็จะเป็นการนับเวลาตามแบบสากล ส่วนปฏิทินตามระบบจันทรคตินะคะ เป็นการนับโดยถือเอาดวงจันทร์เป็นหลัก เป็นการนับเวลาแบบไทย ความเหมือนของการนับวันเดือนปีตามสองระบบนะคะ ก็คือบอกช่วงเวลาเป็นวันเดือนปี และมี 12 เดือน เพื่อให้นักเรียนมีความเข้าใจมากขึ้น วันนี้คุณครูก็มีคลิปวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับความรู้เรื่องการนับวันเดือนปี ตามระบบสุริยคติและจันทรคติ มาให้นักเรียนชม เพื่อให้นักเรียนนะคะทำความเข้าใจ เมื่อนักเรียนชมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดนะคะ
การนับเวลาแบบสุริยคติและจันทรคติ สวัสดีค่ะน้องๆ จากครั้งที่แล้วที่เราได้รู้จักกับเดือนทั้ง 12 เดือนไปแล้ว คือมกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคม เมษายน พฤษภาคม มิถุนายน กรกฎาคม สิงหาคม กันยายน ตุลาคม พฤศจิกายน และธันวาคม มาวันนี้น้องๆจะได้รู้จักกับการนับเวลาแบบสุริยคติและจันทรคติกันบ้างนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปดูกันได้เลยค่ะ น้องๆ คะ ทราบไหมคะ ว่าการนับวันเดือนปีที่เราได้รู้จักกันไปแล้วนั้นเรียกว่าการนับวันแบบสุริยคติ ซึ่งก็เป็นการนับวันโดยยึดดวงอาทิตย์เป็นหลัก การนับเวลาแบบสุริยคตินี้ถือเป็นการนับเวลาแบบสากล เพราะเป็นที่นิยมใช้กันทั่วไปเป็นหลักค่ะ เช่น วันและเดือนที่เราได้เรียนมาแล้ว เช่นวันนี้เป็นวันพุธที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2554 เป็นต้น เอาละค่ะ น้องๆ คะ ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับการนับเวลาแบบจันทรคติ เราไปพักเล่นเกมสนุกๆกันก่อนนะคะ
ให้น้องๆตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง
เดือนที่ลงท้ายด้วยคมมีกี่วัน เดือนที่ลงท้ายด้วยพันมีกี่วัน ถ้าเดือนนี้เป็นเดือนมีนาคม เดือนต่อไปจะเป็นเดือนอะไร เอาละค่ะน้องๆ ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับการนับวันแบบจันทรคติบ้างนะคะ การนับเวลาแบบจันทรคติเป็นการนับเวลาโดยการยึดดวงจันทร์เป็นหลักนั้น เป็นการนับเวลาแบบไทย ซึ่งเมื่อดวงจันทร์โคจรรอบโลกนั้น ก็จะทำให้เกิดวันแบบจันทรคติ เรียกว่าวันข้างขึ้น วันข้างแรม หรือปรากฏการณ์ข้างขึ้นข้างแรมนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นตัวอย่างการนับวันทางจันทรคตินะคะ เราสามารถดูได้จากปฏิทินที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปดวงจันทร์ เช่น วันข้างขึ้น สัญลักษณ์จะเป็นดวงจันทร์ที่สว่าง น้องๆเห็นไหมคะ วันข้างขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้ มีทั้งรูปดวงจันทร์เต็มดวง และดวงจันทร์ครึ่งดวงค่ะ ส่วนข้างแรมก็เช่นเดียวกัน จะเป็นสัญลักษณ์ที่ดวงจันทร์มืดสนิทและครึ่งดวงค่ะ เราจะมาเรียนรู้การอ่านของทั้งสองแบบกันนะคะ ตัวอย่างเช่น วันศุกร์ที่ 8 กรกฎาคม พุทธศักราช 2554 จะเป็นการอ่านแบบสุริยคติ และน้องๆเห็นรูปดวงจันทร์ครึ่งดวง ก็จะอ่านทางจันทรคติได้ว่า วันขึ้น 8 ค่ำเดือน 8 ค่ะ ต่อมาวันศุกร์ที่ 15 กรกฎาคม พุทธศักราช 2554 จะเป็นการอ่านแบบสุริยคติ และถ้าดูในปฏิทิน น้องๆจะเห็นได้ว่ามีรูปดวงจันทร์สว่างเต็มดวง ซึ่งทางจันทรคติจะอ่านว่า วันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ค่ะ ถัดลงมา น้องๆเห็นวันที่ 23 มีรูปดวงจันทร์มืดครึ่งดวงอยู่ เราจะอ่านทางจันทรคติได้ว่า แรม 8 ค่ำเดือน 8 และทางสุริยคติได้ว่า วันเสาร์ที่ 23 กรกฎาคม พุทธศักราช 2554 ค่ะ ใกล้ๆกัน น้องๆเห็นรูปดวงจันทร์มืดสนิทเต็มดวงเลยค่ะ ซึ่งเราจะอ่านว่าวันแรม 15 ค่ำเดือน 8 ซึ่งเป็นการอ่านทางจันทรคติ ส่วนทางสุริยคติอ่านได้ว่า วันเสาร์ที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2554 ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ ได้อ่านปฏิทินทั้งสองแบบ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ น้องๆ ลองดูปฏิทินที่บ้านแล้วอ่านดูนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ การนับเวลาแบบสุริยคติ ซึ่งก็คือการนับเวลาแบบสากล โดยนับวันเดือนปีตามปฏิทินตามปกตินั่นเอง ส่วนการนับเวลาแบบจันทรคตินั้น จะเป็นการนับโดยอาศัยดวงจันทร์เป็นหลัก ซึ่งเป็นการนับเวลาแบบไทยในการเกิดข้างขึ้นข้างแรม ซึ่งการนับเดือนทางจันทรคติบางเดือนอาจไม่ตรงกับการนับเดือนทางสุริยคติ และตอนนี้ก็ได้เวลาสนุกๆกับกิจกรรมฉายเดี่ยวกันแล้วครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่ ให้น้องๆตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง การนับเวลาแบบสุริยคติเป็นการนับเวลาแบบใด การนับเวลาโดยยึดดวงจันทร์เป็นหลักเป็นการนับเวลาแบบใด วันขึ้น8ค่ำเดือน9เป็นการนับเวลาแบบใด วันจันทร์ที่1สิงหาคม พุทธศักราช 2554 เป็นการนับเวลาแบบใด วันแรม15ค่ำเดือน10เป็นการนับเวลาแบบใด น้องๆ คะ เรามาดูเฉลยพร้อมคำอธิบายกันเลยค่ะ การนับเวลาแบบสุริยคติคือการนับแบบใด คำตอบคือ การนับเวลาแบบสากล โดยยึดดวงอาทิตย์เป็นหลัก การนับเวลาโดยยึดดวงจันทร์เป็นหลัก เป็นการนับเวลาแบบใด คำตอบคือ เป็นการนับเวลาแบบไทย เพราะการนับเวลาโดยยึดดวงจันทร์เป็นหลัก เป็นการนับเวลาแบบจันทรคติ หรือแบบไทยนั่นเองค่ะ วันขึ้น8ค่ำเดือน9เป็นการนับเวลาแบบใด คำตอบคือ เป็นการนับเวลาแบบไทย เพราะเป็นการนับเวลาโดยยึดดวงจันทร์เป็นหลัก จะแสดงเป็นข้างขึ้นและข้างแรม ซึ่งเรียกว่าการนับเวลาแบบจันทรคติค่ะ วันจันทร์ที่1สิงหาคม พุทธศักราช 2554 เป็นการนับเวลาแบบใด คำตอบคือ เป็นการนับเวลาแบบสากล เพราะการนับเวลาโดยใช้ดวงอาทิตย์เป็นหลัก เป็นการนับเวลาแบบสุริยคติ หรือแบบสากลนั่นเองค่ะ วันแรม15ค่ำเดือน10เป็นการนับเวลาแบบใด คำตอบคือ เป็นการนับเวลาแบบไทย เพราะเป็นการนับเวลาโดยยึดดวงจันทร์เป็นหลัก จะแสดงเป็นข้างขึ้นและข้างแรม ซึ่งเรียกว่าการนับเวลาแบบจันทรคติค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การนับวันแบบสุริยคติและจันทรคติ ครั้งต่อไปเราจะมารู้จักกับปฏิทินกันนะคะ ต้องสนุกมากๆแน่เลย ยังไงอดใจรอครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
แบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่าง ให้ถูกต้อง จะมีคำว่าจันทรคติและสุริยคตินะคะ ตัวอย่างข้อ 1 วันเสาร์ที่ 10 เดือนมกราคม การอ่านวันเดือนปีแบบนี้นะคะ อ่านแบบไหนคะ นักเรียนก็เติมได้เลยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบการสอนวิชาประวัติศาสตร์ ในเรื่องการทบทวนการอ่านวันเดือนปีตามระบบสุริยคติและจันทรคตินะคะ เพียงเท่านี้นะคะ คุณครูจะมีความรู้เรื่องใดมาฝากนักเรียนอีกนะคะ ให้นักเรียนติดตามกัน วันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ